การศึกษาของไทยเนี่ยทำให้น้องๆกลุ่มนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้ กฎหมายไทยเนี่ยกำหนดว่าผู้ประกอบการหรือบริษัทที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป จะต้องจ้างผู้พิการ 1 คน แต่จริงๆแล้วมันสิ่งที่มักจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่ากฎหมายมันออกมา แต่ว่าบริษัทจริงๆเนี่ยไม่มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่เอื้อต่อคนกลุ่มนี้ ชื่อเอื้องนะคะ ทีตาโหตรกิจค่ะ เป็น co-founder ของ Step แล้วก็เป็น Director ค่ะ Step with Theera เนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่มีเป้าหมายในการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และก็การทำงานให้กับน้องๆ หรือบุคคลที่มีความแตกต่างด้านการเรียนรู้ค่ะ เช่นผู้ที่มีภาวะออทิซึม ดาวน์ซินโดรม เพื่อให้เขาสามารถเนี่ยพัฒนาได้แล้วก็เข้าถึงโอกาสในการทำงาน ปัญหาที่ทำให้เราเริ่มทำ Step จริงๆ มีหลักๆ 3 ข้อเนอะข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของผู้ที่มีความแตกต่างด้านการเรียนรู้ คือจากสถิติเนี่ยเราจะเห็นว่าเอื้องขอกลุ่มว่าเป็นอยู่ในกลุ่มผู้พิการละกันค่ะ เพราะว่าผู้พิการก็จะมีหลายประเภทเนอะแล้วก็ผู้ที่มีความแตกต่างด้านการเรียนรู้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในผู้พิการจากสถิติเนี่ยผู้พิการในเมืองไทยเนี่ย 80% จบแค่ระดับประถมศึกษา ซึ่งหมายถึงว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงเขาไม่สามารถพัฒนาได้ และไม่สามารถเข้าถึงการทำงานได้ อีกส่วนหนึ่งน่าจะเป็นจากประสบการณ์ของตัวเองเนาะด้วยลูกของเอื้องเองที่มีภาวะออทิซึมก็คือเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยมาก แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีบุคลากรที่เพียงพอที่จะรองรับ แล้วก็สอนเขาได้ ซึ่งอันนี้ทำให้เราเห็นปัญหาว่าการศึกษาของไทยเนี่ยทำให้น้องๆกลุ่มนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้ เรื่องที่2นั้นจะเป็นเรื่องของในกลุ่มผู้ประกอบการค่ะ เพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยกำหนดว่าผู้ประกอบการหรือบริษัทที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป จะต้องจ้างผู้พิการ 1 คน ต่อลูกจ้าง 100 คน แต่จริงๆแล้วมันสิ่งที่มักจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่ากฎหมายมันออกมา แต่ว่าบริษัทจริงๆเนี่ยไม่มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่เอื้อต่อคนกลุ่มนี้ เรื่องสุดท้ายนั้นจะเป็นเรื่องของทัศนคติในสังคม ที่คนทั่วไปมักจะมองว่าผู้พิการหรือผู้ที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยทำไม่ได้ไม่สามารถทำได้ เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถพัฒนาได้ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับสังคมได้เหมือนคนอื่นๆ ซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความที่เขาไม่สามารถพัฒนาได้ตั้งแต่ต้น จากการที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาได้ จริงๆ trainee ที่เข้ามาทำงานกับพี่สเต็ปได้ส่วนมากจะมาจากการบอกเล่าปากต่อปาก ก็คือน้องจะเข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยก่อนที่น้องจะเริ่มมาทำงานกับเราเนี่ยเราจะมีการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง สัมภาษณ์ตัวน้องก่อนว่าความต้องการของน้องคืออะไรความถนัดของน้องคืออะไร และความคาดหวังของครอบครัวคืออะไร แล้วก็หลังจากที่เราเลือกน้องเข้ามาทำงานร่วมกับสเต็ปแล้วเนี่ยก็จะผ่านในส่วนของ Training Center ก่อน จะเป็นการฝึกสอนทักษะในการดำรงชีวิตการทำงาน ซึ่งอาจจะเป็นในเชิงของการนั่งอยู่ในลักษณะ Training Center จริงๆ ไม่ใช่การปฏิบัติ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีการสอนว่าจะเป็นการเขียนเรซูเม่ การสอนเรื่องการใช้เงิน เราพาน้องเดินทางด้วย BTS รถเมล์พาไปธนาคารเปิดบัญชีธนาคารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในอนาคตถ้าเขาต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อผ่านตรงนั้นมาแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะไปฝึกงานตาม business unit ต่างๆ ที่เอื้องแจ้งไปเมื่อสักครู่ business unit หนึ่งที่ค่อนข้างเป็นหลักของเราก็คือ coffee shop ซึ่งอย่างที่เอื้องบอกว่าโอเค ไม่ใช่น้องทุกคนหรอกอยากจะทำกาแฟ ไม่ใช่น้องทุกคนหรอกอยากจะทำขนม แต่เวลาเขาลงมาเนี่ยเขาได้ฝึก soft skill เขาได้มี ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ได้ทำงานกับพนักงานใน coffee shop คนอื่นๆ ได้เจอลูกค้า ได้รู้จักปฏิสัมพันธ์การรับออเดอร์การอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่พัฒนาทักษะของน้องได้ค่ะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็น training ของน้องในแต่ละวัน ซึ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้นประมาณปีครึ่งถึง 2 ปี ซึ่งเมื่อน้องเนี่ยผ่านตรงนี้หมดแล้วมันก็จะเริ่มไปสู่การ matching กับบริษัทข้างนอกว่าโอเค น้องคนนี้ career path เขาคืออะไร เขาอยากไปทำงานที่ไหน ตอนนั้นเรามี partner บริษัทแบบไหนบ้าง ที่จะรับน้องเข้าไปทำงานได้อย่างเช่นเราที่ผ่านมาเรามีโรงแรม เรามีร้านอาหาร น้องต่อให้น้องไปทำร้านอาหารน้องอาจจะทำแอดมินก็ได้ ไม่จำเป็นว่าน้องต้องทำงานในครัวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการที่เรามีองค์กรหลากหลายรูปแบบเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของงานใดงานหนึ่ง แต่เป็นลักษณะของงานหลาย ๆ แบบที่อยู่ในองค์กรนั้น แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของไซส์ขององค์กร ความถนัดของน้อง วัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งสิ่งดีๆ สิ่งหนึ่งที่เราเจอตอนนี้คือ partner ของเราส่วนมากอ่ะไม่ใช่บริษัทที่จะต้องทำตามกฎหมาย เพราะกฎหมายบอกว่าพนักงาน 100 คนต้องจ้างผู้พิการ 1 คน บางบริษัทมีน้อยกว่า 100 คน แต่ว่าเป็นความตั้งใจของเขาที่ต้องการที่จะจ้างงานน้องๆกลุ่มนี้ ซึ่งอันนี้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่คนไม่อยากทำนะ แต่ว่าคนไม่รู้จะทำยังไงมากกว่า ก็จริงๆอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะ ก็นั่นก็คือขั้นตอนในการ training ภายใต้ STEP เนี่ยแต่ว่าถ้าจะพูดถึงหลักสูตรของเราเนี่ยสิ่งที่มันต่างจากที่อื่นก็คือเราเป็นโปรแกรมที่ได้รับการ accredit จากประเทศอังกฤษ แล้วก็เราเน้นลักษณะเป็นlearn by doing เป็นการเก็บ portfolio ซึ่งไม่ใช่การสอบ ไม่ใช่การนั่งเรียนแบบระบบการศึกษาทั่วไป ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่เหมาะกับเด็กๆ ที่มีความแตกต่างด้านการเรียนรู้เหล่านี้ค่ะ อุปสรรคหลักๆ ในตอนนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเป็นเห็นว่ามันเป็นปัญหาท้าทายที่สุดในการที่น้องๆมันเริ่มฝึกงานและทำงานเนี่ยก็คือเรื่องของ motivation เนอะคือแรงจูงใจในการทำงานของน้องๆเนี่ยค่อนข้างน้อยต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ด้วยความที่น้องๆเหล่านี้เคยอยู่ใน setting ของโรงเรียนมาก่อน ซึ่งเป็นระบบการเรียนการสอนที่ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ทำแล้วไม่สามารถประสบความสำเร็จทำให้แรงจูงใจในการทำงานการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันน้อย ซึ่งตรงนี้เราแก้ไขปัญหาโดยการเราใช้ลักษณะ peer mentorship ก็คือจะมี trainee บางคนที่จบไปแล้วทำงานแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จก้าวหน้าในการทำงานเนี่ยซึ่งตรงนี้มันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ trainee คนอื่นๆที่ยังอยู่ที่ STEP เนี่ยอยากจะทำได้อย่างที่เพื่อนตัวเองทำบ้างและทำให้เขารู้สึกแบบมีแรงจูงใจแล้วก็ผลักดันตัวเองขึ้นมาให้เขาที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ Business Model ก็คือจะแตกต่างไปตามลักษณะของ Business Unit แต่ละส่วนก็คือส่วนแรกก่อน Coffee Shop นะคะ Coffee Shop จะมี 2 ส่วนก็คือ Coffee Shop ที่อยู่ภายใต้ STEP รายได้ก็จะมาจากการขายสินค้า ก็คืออาหารขนมอะไรต่างๆ แล้วก็บริการก็จะมีในส่วนที่เช่นการให้เช่าสถานที่จัดอีเวนต์ต่างๆ จะมี Coffee Shop ที่เป็นลักษณะแฟรนไชส์ตรงนี้รายได้จะมาจาก franchise fee แล้วก็ royalty fee ที่แฟรนไชส์จ่ายให้เราในแต่ละเดือน ในส่วนของ Zero Waste Shop ก็จะเป็นรายได้จากการขายสินค้า แล้วก็ Business Service Center เนี่ยก็จะเป็นรายได้ที่มาจากการให้บริการเช่นกันค่ะ Moment ที่รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ ก็อันแรกน่าจะเป็นเรื่องของแฟรนไชส์เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ business model ที่เราตั้งใจจะทำมาก่อน แต่ว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากที่ว่ามีครอบครัวที่มีลูกที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมต้องการที่จะสร้างเรียกอะไรหลักประกันในการทำงานดำรงชีวิตให้กับลูกของตัวเอง ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราสร้างโมเดลแฟรนไชส์เป็นอันแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ ซึ่งณตอนนี้มันเหมือนเป็นการที่เราสามารถสร้าง social business ให้แบบขยายเติบโตขึ้นได้ โดยเป็นการสร้างงานไม่ใช่เฉพาะของสมาชิกในครอบครัวนั้นที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมแต่ว่าเมื่อมีการเปิดแฟรนไชส์ข้างนอกเนี่ยมันเป็นการสร้างงานให้กับผู้พิการหรือผู้ที่มีความต้องการพิเศษที่อยู่ในที่อื่น ๆด้วย ซึ่งเอิ้งว่ามันเป็นโมเดลที่ดี และมันเป็นการช่วยให้คนเนี่ยยอมรับและเปลี่ยนทัศนคติมากขึ้น เพราะว่าคนได้เห็นมากขึ้นว่าผู้ที่มีความต้องการพิเศษหรือผู้ที่มีความแตกต่างด้านการเรียนรู้เนี่ยเขาสามารถทำงานได้ เรื่องของผู้พิการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่อง charity ทุกคนสามารถอยู่ในสังคมได้เท่าเทียมกัน และว่ามันเป็นสารที่มันทำให้คนที่อยู่ในกลุ่มที่มีอำนาจในการตัดสินใจ สร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม จ้างงานผู้พิการสามารถเข้ามาเห็นความสามารถในการทำงานของน้องกลุ่มนี้ได้ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น mission หลักของเรานะคะ ก็คือแน่นอนก็คือการสร้างโอกาสในการเรียนรู้และการทำงานที่เท่าเทียมให้กับกลุ่มผู้ที่มีความแตกต่างด้านการเรียนรู้ เป้าหมายสุดท้ายและที่เราอยากให้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือการที่สังคมเปลี่ยนทัศนคติ ยอมรับว่าคนกลุ่มนี้เขาสามารถทำงานได้ สามารถสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราจะสร้าง inclusive society จริงๆแล้วไม่ใช่จะเป็นเฉพาะสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้เท่านั้น การที่เป็น inclusive society จริงๆเนี่ยคือการที่เรายอมรับความแตกต่างของทุกคนไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างลักษณะไหน background แบบไหนก็ตาม อันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการจะสร้างจริงๆ จริงๆมันเป็นเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆของแต่ละวันเนอะจริงๆอันแรกเลยที่เราเห็นกันทุกวันคือการที่trainee ของเราอ่ะพัฒนาได้เราเห็นการที่น้องเรียนรู้ทำอะไรได้ใหม่ๆในแต่ละวันเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เรามาทำงานเนี่ยเราเห็นอะไรที่มัน positive กลับมาแต่ละวัน เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของลูกค้าลูกค้าที่เข้ามาแล้ว connect กับ mission ของเราเหมือนเขาแบบเอ้ยตื่นเต้นละไม่เคยเห็นว่าแบบเอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอ้ยน้องทำงานได้จริงเหรออะไรเงี้ยซึ่งมันเหมือนเป็น eye opening ให้กับพวกเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบมันรู้สึกดีเพราะจริง ๆ แล้วอะไม่ใช่ว่าคนไม่อยากจะปรับทัศนคติ แต่คนไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงเพื่อได้ปรับทัศนคติมากกว่า เรื่องสุดท้ายนั่นจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นพนักงานคนอื่นๆ ในองค์กรพนักงานเช่นพนักงาน coffee shop พนักงานอื่นที่ไม่ใช่ผู้ที่มีความแตกต่างด้านการรู้แต่เข้ามาเพื่อทำงานร่วมกับ trainee ของเรา ซึ่งจริงๆคนเหล่านี้เมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาในตำแหน่งความเชี่ยวชาญของเขามาเป็นบาริสต้ามาเป็น kitchen staff อะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเข้ามาแล้วเขาสามารถทำประโยชน์ เขาสามารถช่วยคนอื่น ๆ พัฒนาได้เหมือนกัน ซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาแบบเขาภูมิใจในตัวเองเนอะว่าเอ้ยเขาสามารถสอนน้องได้ เขาสามารถช่วยให้น้องได้ทำอะไรได้หลายอย่าง อันนี้เป็นสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เอิ้งเห็นในแต่ละเออมันดี เราค่อนข้างภูมิใจกับโมเดลแฟรนไชส์ของเราเนอะจริงๆ ตอนนี้เราก็อยากที่จะโฟกัสกับตรงนี้มากขึ้น เพราะตอนนี้เรามีหลักๆที่กรุงเทพแล้วเราก็โอเคมีแฟรนไชส์ซึ่งอยู่ที่ภูเก็ตมันเป็นโมเดลที่ดีที่เราสามารถไปสร้างงานในพื้นที่อื่นๆ ก็ได้ที่ไม่ใช่กรุงเทพจากสถิติแล้วมีคนพิการที่อยู่ในกรุงเทพเพียงแค่ 5%เพราะฉะนั้นที่เหลืออีก 95%เขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วงานที่เราจะสร้างให้เขาอยู่ที่ไหนล่ะฉะนั้นเอ็มว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ตรงนี้สร้างธุรกิจเพื่อสังคม สร้าง inclusive coffee shop สร้างพื้นที่ที่ยอมรับความแตกต่างของคนอื่นๆ อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของ business service center ซึ่งเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่เราอยากจะให้ความสำคัญกับมันมากขึ้น ด้วยความที่ตรงนี้โมเดลนี้มันสามารถสร้างงานให้กับ trainee ที่มีความแตกต่างหลากหลายในเรื่องของทักษะในการทำงาน ตั้งแต่ trainee ที่มีความสามารถในการทำ coding filing ทำคอมพิวเตอร์ได้เก่งมาก หรือแม้กระทั่ง trainee ที่มีความถนัดกับการทำงานซ้ำๆ business model ตรงนี้มันค่อนข้างสร้างงานให้กับกลุ่มคนได้หลากหลายรูปแบบค่ะ อยากฝากให้มาเยี่ยมสเต็ปเนอะจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เข้ามาลองมาดูมาใช้บริการมาซื้อสินค้าของเรา ซึ่งมันจะเป็นจุดแรกที่ทำให้คุณได้มีโอกาสมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ต่างจากคุณ แล้วก็อยากให้ถ้าเข้ามาแล้วเห็นว่าน้องๆเหล่านี้เขาทำงานได้ อยากให้กลับไปเล่าให้ที่บ้านฟัง ไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟัง ไปเล่าให้นายจ้างของคุณฟังว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยคนกลุ่มนี้เขามีความสามารถนะเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้เรา เพื่อที่จะไปพูดกับสังคมข้างนอกว่าคนกลุ่มนี้เขามีความสามารถ แล้วก็การสนับสนุนของคนเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ social business ของเราอยู่ได้ เพราะว่าเราโอเคเราอยู่ได้เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยความที่เราเป็น social enterprise เนอะแต่การที่เราจะโตได้เนี่ยเราต้องการการสนับสนุนจากคนข้างนอก เพื่อให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืน แล้วก็สร้าง inclusive society ที่แท้จริง